พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการและคณะเดินทางไปยังศาลาอเนกประสงค์บ้านดอยขุนห้วยอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานของหน่วยงานและชุมชนพร้อมรับฟังสรุปการดำเนินโครงการตามพระราชประสงค์ดอยขุนห้วยซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เพื่อช่วยเหลือราษฎรบ้านดอยขุนห้วยที่ประสบปัญหาที่ทำกินไม่เพียงพอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้จัดตั้งโครงการขึ้นและเกิดโครงการต่างๆที่มุ่งส่งเสริมให้ราษฎรสามารถประกอบอาชีพได้อย่างถูกต้องเหมาะสมมีคุณภาพชีวิตที่ดีอาทิการส่งเสริมอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมปัจจุบันขยายผลสู่โรงเรียนฝึกให้นักเรียนแปรรูปสบู่โปรตีนไหมกรอเส้นไหมและทอผ้าไหมปลูกผักไฮโดรโปนิกและทำสบู่จากเปลือกกล้วยน้ำว้า ในตอนบ่ายไปติดตามโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูแหล่งน้ำสนับสนุนพื้นที่โครงการตามพระราชประสงค์ดอยขุนห้วยดอนขุนห้วยซึ่งกรมทรัพยากรน้ำและกรมชลประทานเพิ่มน้ำต้นทุนสระเก็บน้ำข้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยขุดลอกแหล่งน้ำที่ตื้นเขินเพื่อประสิทธิภาพการกักเก็บที่ความจุ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรโดยเชื่อมต่อท่อส่งน้ำจากแหล่งน้ำใกล้เคียงมาเติมให้เพียงพอตลอดปีรวมทั้งจัดทำรั้วรอบสระเก็บน้ำบันไดทางขึ้นลงบริเวณสระเก็บน้ำให้มีความปลอดภัยสามารถช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่โครงการ สี่สิบสอง ครัวเรือนให้มีน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรเพิ่มขึ้นมีพื้นที่รับประโยชน์กว่า สองร้อย ไร่